ดีค่ะ วันนี้นะคะพามาชมนะคะ ดอกชวนชมนะคะ สีคาราเมลนะคะ สีคาราเมลน่าทานมากนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่เขาไล่สีแบบนี้เลยนะคะ พอดอกบานนะคะ เริ่มบานก็จะเป็นสีส้มๆหน่อยนะคะ พอบานแล้วก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ พอนะพอนานไปก็จะออกสี ขาวๆนะคะ ขาวเหลืองนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ โอ้โห ธรรมชาติสร้างมานะคะ วันนี้ก็มาเก็บคลิปวิดีโอกับภาพสวยๆนะคะ ให้ชมนะคะ ทำไมภาพวิดีโอถึงสวยนะคะ แล้วก็ดูสดใสนะคะ เราก็จะตกแต่งก่อนนะคะ นำ ใบที่เขาแห้งแล้วตายแล้วนะคะ แล้วก็ พวกแมลงพวกฝุ่นที่เกาะตามดอก เราก็จะปัดๆออกนะคะ เวลาเราถ่ายภาพจะได้ดูสดชื่นนะคะ แล้วสวยงามนะคะ ไม่ให้มีใบเหี่ยวใบตายนะคะ เขาก็จะดูสดใสนะคะ อันนี้เวลากล้วยเก็บภาพเก็บวิดีโอก็จะ ตกแต่งก่อนนะคะ ดึงใบเหี่ยวๆออกนะคะ เวลาเก็บภาพวิดีโอถึงสวยนะคะ น่ามองน่าชมนะคะ ตัวนี้นะคะมีนามว่าคาราเมลนะคะ เป็นชวนชมนะคะ ไม้มงคลดอกสวยนะคะ ทนแดดมากๆนะคะ ชอบแดดเลยล่ะค่ะ ยิ่งออกแดดยิ่งมีดอกนะคะ ยิ่งตัดให้ยิ่งแตกยิ่งมีดอกนะคะ ถ้าเราไม่ชอบก้านยาวๆนะคะ สีเป็นไงคะ น่าทานมากเลยนะคะ วันนี้ก็มาให้ชมนะคะ สวยมากๆ ชวนชมนะคะ มีหลายพันธุ์นะคะ แล้วก็มีหลายสีมากๆนะคะ ส่วนต้นก็มีหลายทรงหลายลีลานะคะ นี่สวยมากๆ ก็ฝากติดตามที่ Facebook กล้วยการเกษตรด้วยนะคะ หรือโทรนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หก สอง นะคะ เบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามพูดคุยเล่นได้นะคะ สายพันธุ์ชวนชมมีหลายสายพันธุ์นะคะ ถ้าสนใจนะคะ สีไหนนะคะ ทักสอบสอบถามได้เลยนะคะ วันนี้ก็ พามาชมนะคะ ชวนชมสายพันธุ์คาราเมลนะคะ วันนี้ก็ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ